เรามาดูชุดสายหน้าที่นเว็บตกที่ตกสวายนะ ที่หนองปลาไคล้นะครับ ชุดสายหน้านะเว็บใช้วันนี้ก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ก็วิ่งตะกร้อวิ่งตะกั่วประมาณสิบกรัมนะเพื่อนแล้วก็ ตกการตกแบบลอยนะครับ ทุ่นลอยนะ ลายนะเว็บจะล็อกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนนะครับ ให้วิ่งประมาณนี้นะครับประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ ก็ใส่ตัว สมอไว้นะครับหนึ่งตัว ครับก็มีทุ่นนะครับ ทุ่นไม่ต้องใหญ่นะตัวเล็กๆนะครับเพราะแบกขนมปังมันไม่หนักนะครับ ส่วนชิ่งหน้านะครับชิ่งหน้าตัวนี้สำคัญนะครับ ชิ่งหน้านะเว็บใช้อยู่ความยาวน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะ นะครับนะเว็บใช้สาย เอ็นประมาณสิบห้าปอนด์นะครับ แล้วก็ตะขอเบอร์สิบนะ ตะขอเบอร์สิบ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ผลงานเราจะมี ปลาสวายฝากนานาหรือเปล่านะครับเดี๋ยว มาดูการปั้นนะครับการปั้น ครับก่อนอื่นก็ นะครับ ชิ้นเกี่ยวนะครับตอนอื่นเราก็ใส่ชิ้นเกี่ยวก่อนนะครับ เกี่ยวก็บีบขนมปังมาพับครึ่งนะครับ นะครับใช้ส่วนของเนื้อขาวเลยนะครับขาวล้วนไม่มีขอบนะ แล้วก็ สับแล้วก็บีบตูด ตรงตูดเบ็ดนะครับให้แน่นๆนะครับ แล้วแต้มด้วยหัวเชื้อแดงนัวนะครับของเชียงรายฟิชชิ่งเข้าไปนะครับ จากนั้นก็หุ้มชั้นแรกนะครับหุ้มชั้นแรกนี่ก็แน่นๆเลยนะครับ กดหัวท้ายนะครับหมุนกดหัวท้าย นะครับ หลังจากนั้นก็หุ้มชั้นที่สองนะครับ เอามาวางบนฝ่ามือแล้วก็ เอาชิ้นเกี่ยวแปะเข้าไปด้านข้างนะครับแล้วก็หุ้ม ชั้นที่สองนะครับ โปะให้รอบๆนะครับให้เท่าๆกันนะครับ เช็ค สายที่ลูกหมุนนะครับ
สั่งลงทำนี่กะกับข้าวเอาอย่าง
ปั้นนะครับ
หืม จะมาแต่กองกะเพราะว่ามันทำมา
ไม่ต้องบีบแรงนะครับชั้นชั้นนอกนะเบาๆนะครับ
ฝนตกผมมาอะไรนะว่าฝนมันได้หลอดเนี่ยฝน
หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะเช็คสายนะครับกับลูกหมุนนะครับดึงมานะครับ
โอ้ฝนตกมันก็ตกกะฝน
ถ้าเราไม่เช็คสายตัวนี้เวลาตีมันก็จะแตกนะ เดี๋ยวเราดึงสายให้ลูกหมุน อ่าเนี่ยครับให้ลูกหมุนมาอยู่ด้านล่าง ตะกร้อให้ชิดๆนะ
มามันมาตกจะได้อ่ะ
แค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยครับไปตีกันฮะ
สวายครับเพื่อน อืมใส สวยสวาย บ่อของอะไรนะ มา
โอ้เพิ่นไปลงได้อย่างมันลึก
มา
เพิ่นไปลงได้อย่างมันลึก ไปกันเลย
ลงมาได้กระจักขึ้นกัน เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหสวยงามครับเพื่อน โปรเสิร์ตครับ แอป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 อ่าแล้วไปยายเลี้ยว อ่าต้องทำมาถ่ายรูปมันกันเลย เออใช้หัวหาง
โอ้สู้ดี โอ้
เรียบร้อยครับ แต้มสองครับงานสวายบ่อสะพุดเลยครับ